เฮ็ดหยังกินคุณนาย
ทอดเนื้อแดดเดียวจ้า ตำหมากถั่ว ตำแต่หมากแตง ตำแต่หมากหุ่ง ผงชูรสฉันล่ะ
ไปแล้ว ให้คนรัวๆ เลย โอ้ นี่ตำอะไรครับ
เขาเรียกว่าตำหมากถั่ว
โอ้ ขอโทษครับ ถามบ่อยเดี๋ยวโมโหครับ ตำบักถั่วพี่น้อง แซ่บคือกัน
แซ่บ แซ่บเบิดตำ มันอยู่ที่คนตำ แซ่บขนาด ตำเอง
ปลาแดกตอน ใส่เกลือเลนเข้าไป เกลือเลนก็บ่ใส่ก็บ่ได้ จักเป็นหยังตำส้มต้องมีมะเขือเลน สมัยไปไฮ่ไปนาแต่กี้มีแต่บักนาวกับน้ำปลากับผงชูรสเท่านั้นแล้วเนาะ บักหุ่งก็ต่อยเอา บ่ได้ซื้อดอก อยู่โพนหัวนา ไปต่อยบักหุ่งมาแล้วก็เด็ดบักนาวมานำ ผงชูรสกับน้ำปลา ในขวดน้ำปลาจะมีฮอดแมงวันพร้อม ได้ครับ อันที่เป็นความบังเอิญเนาะ อยู่ในขวดน้ำปลา แมงวันตัวสองตัวลอยอ่องลองอยู่กะขี้คร้าน คิดใส่คือเก่า
เอาไปแต่ขี้เดียจ
เอา แต่กี้เนาะ ไปไฮ่ไปนาบ่อยู่นี่ เลี้ยงไก่ไปฟังเสียงขันพร้อมบัดนี้ โอ้ย แต่กี้ ไก่เหลืองหางขาวบ้านเฮาแต่กี้มันละงามแท้เด้ ไก่ประดู่หางดำ ไก่เหลืองหางขาวแต่กี้เนาะ มาซุมื้อนี้ก็เป็นพม่าได้บาดซุมื้อนี้ มาแรง ไก่ชนพม่าว่าซั่นซุมื้อนี้ หลอกล่อ ตีซอกตีตา ว่าไป ไก่ชนบ้านเรา เอาพี่น้อง ยอด หอมมากพี่น้องครับ โอ้โห ไปพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง
มากินข้าวนำกันค่ะ ตำบักถั่ว ทอดเนื้อแดดเดียว
เปิ้นคนงามมันเล่นของเล่นเพิ่นอยู่คนนี้ จะบอกว่าเอาหยังก่อน
เอาผ้ามาเช็ดหน้า
อ๋อ
ผ้าสีเขียวลูกค่ะ
ผ้านี้ก็ได้
บ่ ผ้าสีเขียวหนีบอยู่ค่ะ มา มา
เพิ่นเล่นเฮียนน้อยอยู่
กินข้าวนี่กินกับเนื้อนี่ เบิ่ง เนื้อทอดนี่ มันแซ่บแท้ๆ แม่เฮ็ดให้กิน พ่อเอาจานมาให้หน่อยใบหนึ่ง เอาใบเล็กแล้ว เอาใบใหญ่ แซ่บเลย เนื้อนี่แซ่บให้ เนื้อเสือ คล้ายๆ เสือ เอามันบ่ยาก กินลองเบิ่งดู
อร่อย
เราสิเฮ็ดให้ใส่จานเด้อ หลานกินเด้อ กินเนื้อ กินเปลี่ยนกินเนื้อแน่ลูก กินแต่ไข่ไร ไข่มีประโยชน์ว่ะ ร่างกายก็ต้องมีเนื้อด้วย เอาโก้ยฮ้อนพี่น้อง
อร่อย
หยิบกิน
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก แซ่บหลาย ชิ้น ซื้อชิ้นนะมาเฮ็ดแบบนี้แซ่บ บ่ต้องเอาไปตากแดดดอก หมักแล้วเข้าตู้ไว้แล้วเอามาทอด ตากแดดแล้วมันแข็ง หยิบกิน
ว่าแบบนี้แซ่บ ได้ น้ำลายแตกเลย จากกล่อง กินดูจะได้รู้ว่ามันอร่อย
ใบมะกรูดก็กินได้ ทอดกรอบๆ แซ่บ เอาหยิบเอาลูกอ่ะ กินน้ำกัน แก้วน้ำเอาอันใหม่มาให้ข่อยหน่อยดู แตกบ่ละบอก เอาใหม่กับแก้วในกล่องเลยถ้าบ่มีนะ
เดี๋ยว
แซ่บจะเอานี่ไปล้างข่อย
เดี๋ยวเอานี่ไปล้างให้
เออ
ก็บ่แตก เป็นบ่ได้ก็ต้องจับหมู่เจ้ามันสิคาว กินแก้วนั่นเจ้ามันยังบ่แตกน้องมานา ต้องไปซื้อแก้วเจ้า
กินให้เด้อล่ะพี่น้อง กินเนื้อทอดกับข้าวเหนียว กินเยอะๆ ลูก หยิบกินเยอะๆ แซลมอนกินคำใหญ่ๆ แน่
กินได้หมดลูกนะ กิน อร่อย นั่น อันนั้นหล่นแล้วน่ะ
เข้าปาก
เข้าปาก
กินข้าวละลายเลย กินข้าวกันสบายกินอยู่
อร่อย แซ่บนะ แซ่บ แซ่บ
เอามาแล้วโทรศัพท์
กินลูก อย่าไปเล่นนะ กิน
อร่อยจังเลย
ทำอย่างนี้นะ มา เร็ว ทำอย่างนี้ เอาข้าวขึ้นมาทำ เออ โน่นใส่กล้อง ใส่กล้อง เออ ทำใส่กล้อง โอเค
กินฟูน้อย สงสัยชอบอะดิ อร่อยอะนะคะ
เออ
ถ้ากินแบบนี้ให้ก็สิเฮ็ดไว้ให้กิน
พอคลิปนี้โพสต์ไปก็แม่กับพ่อไม่เคยทำให้กินนะ ก็เลยมีแต่พูดว่าลูกไม่กิน ทำไมน้องก็จะไม่กินน่ะ เออ
มันก็แล้วแต่บางเวลา
แล้วแต่วันใช่ไหม
แล้วแต่อารมณ์
อ๋อ
บางวันก็ไม่อยากเลย
พอน้องเขาไปลาวทีไร แม่หมอนป้อนเป็นข้าวหมดกระติกว่าเลย
ฉันก็ป้อนคือกัน ข้าวเบิดกระติกคือเดียว แต่ลูกฉันเวลามันอยู่กับฉันมันบ่ค่อยกินเนาะ มันบ่ค่อยกินของแบบนี้
มันไปอยู่บนมันเห็นคนกินหลาย มันมีความสุขมันก็กินนำเขา มาทำอย่างนี้ลูก เออ ลืมทำ ลืมทำ เออ เอาขึ้นมา อยู่ในสารสะอาดอยู่แล้ว ไม่เป็นไร
เคี้ยวในปากให้หมดก่อน
เออ เคี้ยวในปาก
กินเยอะนี่ไง
กินเยอะเลย
แม่
เริ่มกินข้าวแล้วพ่อดีใจ พ่อจะทำให้สัก 3 กิโล 3-4 กิโลเลยเนาะ ซื้อเนื้อมาจาก 4-5 โลแล้วมาเฮ็ด
ค่ะ
ว่าไปเลย ว่าเผ็ดอะไร โอ้ย บักเผ็ด แต่เพิ่งได้ซื้อเครื่องโลอะเนาะ โอ้ กินหลายเลยพี่น้อง แม่ป้อนมาทันเลย กินเองอีกมันว่า กินแล้วผิวก็จะสวย ร่างกายก็จะหุ่นดี
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเก่งแล้วมานานอ่ะ เขาเก่งแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ เขาไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เขาไม่เคยดื้อ เขาแค่ร้องไห้บ่อยเฉยๆ ใช่ไหม
เมื่อคืนนี้พ่ออุตส่าห์ย่องว่าบ่ค่อยไห้ หลังจากปิดกล้องแล้วกวนแม่ไห้มา โอ้ย
ไห้ โอ้โห จักเศร้าหน่อย ชั่วโมงหนึ่งกับชั่วโมงหนึ่งค่ะ ยังไห้ฮะ จะได้เพิ่งมาหนีบผม
โอ้ นั่งนิ่งได้ 8 นาทีนี่ถือว่าสุดยอดเลย นิ่ง เห็นไหมลูก
กินให้หมดสามคำแล้วก็พอแล้ว เยอะแล้ว
เดี๋ยวมันจะขับถ่ายยากเนาะ
นมก็กินแล้วแม่นบ่
กินแล้ว
นมยังอยู่หรือเปล่า หมดหรือยังนมอ่ะ
เหลืออยู่
หืม
เหลือ เหลือสามกล่อง
เอาไปซ่อนไว้เลย ไม่ต้องให้กิน กินข้าวแล้ว ตอนเย็นก็กินอีกกล่องหนึ่งพอ กินมื้อละสองกล่องพอ มีหลายกินหลายบ่ได้ มันอยาก มีอยากแกะกินแกะกิน ไม่เอา โตแล้ว มันเป็นที่ไม่ดีกินแต่นมอะ กินลูก
กินให้หมดนะ
ใส่ปากเลย เหลือแค่สองคำเอง
เอาให้หมดลูก
อิ่มแล้ว
เอา เฮ็ดจังได๋สิ้นเหี่ยยามนั้นนี่ล่ะ
เอา นี่แหละ คำเขาใหญ่กว่าแม่อีกมานานนะ
เมื่อเราจิ้มตามแล้วเขา
เขามีแล้ว
โอ้ นั่งดี
ๆ นั่งดีๆ แม่สอนนะ
เออ อยากอิ่มเนี่ยล่ะพี่น้อง อยากอิ่มแล้ว
โอ้ หลายคำ
แล้วเขาติดปาก เขาติดปาก เออ เช็ดออก ทางนี้ เออ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวคำสุดท้ายแล้วพ่อจะปิดกล้องเลย
กินน้ำก่อน เร็ว
เออ อิ่มแล้วล่ะพี่น้องคน
หลายคำอ่ะ กินข้าวเก่ง
บ๊ายบาย
น้ำก่อน น่ารักจังเลย
บ๊ายบาย
ข่อยก็กินแบบนี้แล้วพี่น้อง
เอาบ๊ายบายพี่น้องเร็ว บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ่สนแล้ว
บ่สนพี่น้อง โอเค